อ้าว ครับสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้อันกับเอ็มนะครับ
มาเก็บผักไปขาย
มาเก็บผักไปขายนะครับ วันนี้ถอนต้นหอมนะครับถอนต้นหอม อันต้นใหญ่แล้ววันนี้
ใช่
โอ้ถอนต้นหอมมันเป็นไงบ้าง
นี่
ต้น
โอ
อ่ะ
ใหญ่ไหมถ้อนให้พ่อดูหน่อย
โอ้ต้นใหญ่ตัวนี้ อ่ะ
โอ้โหเกือบถอนไม่ได้โอ้โหต้นใหญ่มากหอมแบ่ง
โอ้ ต้นใหญ่มากเลยนะไหน
หอมแบ่ง
โอ้หอมต้นใหญ่ตัวนี้โอ้โห
ไหนเอ็มเอ็มถอนยังเอ็ม
หอม
ย
ถอนยัง
โอ้
ัง
ให้เอ็มเอ็มถอนหน่อย
เอ็มโอเอ็มถอนต้นหอมได้ยังนี่อันถอนเลยนี่อันถอนเป็นเส้นนี่ตั้งนี้ตั้งนี้อันนี้นี่ อันนี้ถอนตั้งนี้ โอ้วันนี้อันถอนต้นหอมนะครับ ไปขาย
เอาดินออกเลย
ในท้องตลาดนะครับ ปลูกผัก อยู่กลางทุ่งนะครับผมวันนี้ สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับวันนี้อันปลูก
ดูมันแบ่งพัน
ฮะ
แบ่งพัน
โอ้อันถอนเลยนี่ถอนหมดเลยครับลูกถอนเลยถอนเลย
ตรงนี้
อ่าใช่
มีชายตัวใหญ่ตัวเล็ก
อ๋อมีมีต้นใหญ่ต้นเล็กด้วยนะ อ๋อค่อยๆถอนดู เอ้าอึดอึดโอ้โหเคาะดินด้วยเคาะดินด้วยครับผม โอ้โหลงตะกร้าเลยลงตะกร้าเลยอืม
ตะกร้าไม่เป็นอะไรหรอก
อันนี้ใส่ตะกร้าเราเนี่ยตะกร้าเราเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถอดใส่ตะกร้าถอดใส่กระแป๋งก่อน
อ้าวถอนใส่กระแป้งกันเหรอโอ้โหเป็นยังไงต้นนี้
ต้นยักษ์
โอ้โหต้นยักษ์ก็มีเลยเนี่ย โอ้โห อ้าว โอ้โหหอม วันนี้หอมสวยมากเลยนะครับผมหอมวันนี้ เป็นผักที่ปลูกเองนะครับอันกับเอ็มปลูกเองนะครับเป็นผักที่ปลอดจากสารพิษนะครับ ปลูกเองนะครับผม นะครับอืมอันนี้ถอนให้หมดเลยนะเนี่ย นี่ถอนให้หมดแปลงนะวันนี้วันนี้ไปขายหมดเลยนะ
เดี๋ยวเราใส่ตะกร้าต่อ
นี่นี่นี่ตะกร้าอยู่นี่ตะกร้าเห็นตะกร้าตะกร้านี่นะนี่ เออใส่ตะกร้าถอนหมดเลยวันนี้ อืมแปลงนี้ถอนหมดเลย
ถอนหมดเลยเหรอ
เออหมดเลยดิ โอ้โห อือ อือ อืมต้นหอมนี่ใหญ่มากเลยเนี่ย
มันมันเกิดมายังต้องใหญ่
อ๋อใหญ่เหรอ โอ้โห นะครับผม
เอ็นถอนยังไงก็เด็ด
นี่ ทั้งหมดเลยถอนเลย
เราตะกร้าวางไว้นี่
อืมค่อยๆนะอืม โอ้ดูการถอนต้นหอมแบบ อันนะครับผมว่าถอนแบบไหนนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ตรงบ้านนะครับถ้าเห็นแล้วก็ถอนตามด้วยนะครับผม นะครับวันนี้ ต้นหอมนะครับอือหือใหญ่ต้นนี้ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะอืม โอ้โหนะครับ อือหือ ขายดีขายดีนะครับวันนี้นะครับสาถอนจะถอนให้หมดแปลงนี้นะครับเอาไปขายให้หมด
ถอนหมดเลยไม่ต้องเดินเข้าไปตรงกลาง
อืม
เอา
นะครับผม
ถอนให้หมดไปเลย
อืมถอนเลย
ถอสองมือเลย
อืมถอนสองมือเลยตอนนี้ โอ้
ย่า
อืม
วางสนิท
โอ้วางมันเต็มแถวนะ โอ้อันตอนใกล้หมดแล้วเนี่ย อืม
เหลือแต่เอ็มยังไม่ถอน
อ๋อเอ็มยังกินนมอยู่ครับตอนนี้ยังไม่ได้มาช่วยถอนนะครับเอ็มเอ็มนะครับผม
ตาอ่านแข็งแรง
อ๋อวันนี้อันถอนอยู่คนเดียวนะครับ มีเอ็มกับอันนะครับวันนี้มาถอนผักสองพี่น้องนะครับผมนะครับ นะครับถอนผักวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์พอดีเลยจะถอนผักไปขายนะครับผมอืม อืม เอาไปขายเพื่อจะได้อะไรนะอัน
ขนม
อ๋อไปขายเพื่อจะได้ขนมเพื่อจะได้ขนมไปกิน นะครับกินไปเรียนนะครับผม
ว้าหัวทิ่ม
นะครับผม อืมหัวทิ่มนะครับอันอันนะครับวันนี้ยังเรียนอยู่อนุบาลนะครับผมอนุบาลอยู่ตัวนี้นะครับผมโอ้ถอน ต้นหอมอือ โอ้วันนี้ใกล้หมดแล้ว อือ
เนื้อเอ็มเอ็มกินหนุ่ม
อ๋อเอ็มเอ็มกินนมอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้มาช่วยเอ็มกินนมอยู่นะครับตอนนี้
นี่จะอ่านช่วยเอง
อืม อืมถอนเลย อืม ถอนเลยถอนเลยถอนเลย
สองมือ
อืม อู้หูอุดโอ้โหขึ้นแล้วอืม นะครับผม โอ้วันนี้ถอนคนเดียวหมดหมดแปลงเลยนะ โอ้เก่งวันนี้ โอ้ โอ้ โอ้ลองดูดิ โอ้โหขึ้นง่ายอยู่เนี่ยอืมไม่ติดเอาเหลืออยู่ไม่กี่ต้นวันนี้ นี่ โอ้เออ อืม ลองนี้ นี่ตรงนี้นะสวยดีนะ อึ๊บ อือหือ โอ้โห ไหนเต็มตะกร้าหนาหน่อยเนี่ย
เยอะ
โอ้เยอะเลยเลยเนี่ย โอ้โห
มีแต่อ่านเก่ง
อืม เอาตรงกลางเลยสองต้นเนี่ย โอ้อืมอืม
ถอนให้หมดเลย
อืม เออโอเคอันยกตะกร้าด้วยก่อนเนี่ย ไหนมาดูดิโอ้โหวันนี้ต้นหอมนะครับผมนะอันตอนต้นหอมเสร็จแล้วนะครับผม นะครับผมวันนี้นะครับผมอืมเหลือนิดหนึ่งนะครับผมสอบนี้นะครับ
นึกยังเหลือ เหลือตะกร้าตัวหนึ่ง
อันนั้น อ๋อเหลืออีกตะกร้าหนึ่งแล้วเนี่ยอืม อ๋ออีกตะกร้าหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ โอ้โห อืม โอ้ตัวนี้ก็ต้นใหญ่เหมือนกันนี่ อืม
อืม
โอ้โห โอ้สองตะกร้าเลยอันนู้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไม่มีใครช่วยดึงเอาเลย
เออดึงเอาเลยเลยนะโอ้โหถอนเองเลยนะวันนี้นะ
ตัวนี้เหรอ
อืม อ้าว
เนี่ย
เออ
นี่นี่
โอ้โหหมดเลยวันนี้ อืม
หมดเลย
อืมหมดเลยวันนี้อืม โอ้อันนั้นถอนเก่งวันนี้เหลือกี่ต้นเนี่ยมีกี่ต้นเอง
ตัวหนึ่ง
อืม
หนึ่งกับสอง
เออ โอ้โห อืม เหลือต้นหนึ่งแล้วนะ อืม โอ้หมดแล้วเนี่ย
ยังดี
โอ้อันหมดแล้วนะครับ โอ้วันนี้เป็นการที่อันถอนต้นหอม
หมด
หมดเลยนะครับ วันนี้นะครับแปลงนี้ถอนหมดเลยนะครับผม
แบ่ง
นะครับถอนหมดเลยวันนี้แล้วในกระแป้งคืออะไรมาใส่ตะกร้าเลยเหรอ <laughs> เอาไว้ทำไม นะครับ นะครับผมโอ้สำหรับวันนี้
เดี๋ยวเราใส่รถไปเอง
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่อยู่บ้านสายให้กำลังใจนะครับวันนี้อันถอนต้นหอมเสร็จแล้วแปลงนี้นะครับ อยากเอ่ยคำว่า ขอบคุณเอา bye bye นะอัน bye หน่อยครับ bye bye ครับผมขอบคุณครับผม